สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วันนี้เพื่อนถามผมว่า Zip file กับ RAR file มันต่างกันยังไง คือทั้งสองโปรแกรมนี้ก็คือใช้ด้วยก็คือทำให้ขนาดไฟล์ size มันจะลดลง หรือถ้าเกิดว่าคือคุณมีไฟล์หลาย ๆ ฉบับ ก็คืออยากส่งให้คนอื่นหรืออยากเก็บ อันนี้ก็จะแพ็คให้เป็นไฟล์หนึ่งได้นะครับ แล้วก็คือเมื่อไรจะใช้อันไหนล่ะ ถ้าเกิดว่าคือคุณอยากส่งไฟล์หนึ่งให้คนอื่น ผมจะเสนอใช้ zip file เพราะว่าโปรแกรมที่แตกไฟล์นี้ได้ มันก็คือ install อยู่ที่คอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเก็บไฟล์นี้ให้ของคุณเนี่ยคุณเองหรือส่วนตัวใช่ไหมครับ จะเสนอใช้ RAR file เพราะว่า RAR file ใช่ไหมครับ คือไซส์ที่เขา compress แล้วใช่ไหมครับ มันจะลดลงและน้อยกว่า zip file นิดหน่อยนะครับ คืออันนี้ถ้าเกิดว่าคือเก็บไปเรื่อยๆ มันก็ไปมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคือคุณมีไฟล์เยอะมาก แล้วก็อยากส่งให้คนอื่นใช่ไหมครับ อันนี้มีอีกวิธีดีกว่า zip ก็คือผมจะเสนอว่าใช้ Google Drive เพราะว่าคือใช้ Google Drive หลังจากเราสร้างโฟลเดอร์แล้วก็อะไรที่ไฟล์เราอยากได้ก็คือโยนเข้าแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนี้เราก็เอาลิงก์ของโฟลเดอร์นี้ส่งให้คนอื่น คนนู้นเขาจะก็คือดูว่าคือเขาอยากได้ไฟล์อันไหน เขาก็ติ๊ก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 เขาก็ zip อัตโนมัติแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย เพราะว่าถ้าไม่สมมติว่าผมส่ง 500 เมกให้คุณ คุณแค่เอาประมาณ 20 เมกยังไงคุณก็ต้องดาวน์โหลด 500 เมกคืออันนี้มันจะเสียนิดหน่อย แต่ถ้าก็คือคุณส่ง Google Drive Link ให้เขา เขาก็เลือกได้ว่าเขาเอาอันไหน แล้วก็อันไหนที่ไม่เอา ก็เลยคือถ้าเกิดว่าคือคุณอยากส่งไฟล์ให้คนอื่น แต่คืออันนี้ก็คือแน่ใจว่าเขาเอาทุกอย่างเลย อันนี้คือแนะนำใช้ zip นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคือคุณไฟล์นี้คุณอยากเก็บให้ตัวเอง อันนี้จะใช้ RAR เพราะว่าคือ RAR ใช่ไหมครับ คุณ RAR ได้ คุณก็อ่าน RAR ได้ อันนี้ก็คือคุณจะได้ไฟล์ไซส์ที่เล็กกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคือคุณมีหลาย ๆ ไฟล์ ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไฟล์ไหนแหละ ก็คือใช้ Google Drive มากกว่า อย่าใช้ zip เพราะว่าอันนี้เขาจะเลือกได้ว่าเขาเอาอันไหนละกัน เขาจะมีก็คือความสะดวกมากกว่านะครับ ก็ของ Google Drive ก็จะเป็นเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ชมรายการผมนะครับ